สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้นะครับรองเท้า Nike Cortez นะครับที่ทำการ collab กับ Union นั่นเองเนาะก็รุ่นนี้นะที่ออกมานะตอนนี้คือมี 2 สีนะครับ ก็คือมีสีออกแบบน้ำตาลชมพูนะแล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีดำนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสีออกน้ำตาลชมพูเนาะสีนี้ก็ค่อนข้างจะแบบ คนชอบกันนะ ผมก็เลยเลือกสีนี้มานะครับ เรามาดูกล่องกันเลยเนาะ กล่องนะครับนี่ มาเป็นแบบนี้ ก็คือด้านข้างจะเขียนว่า Union เนาะแล้วก็มีสวูดอยู่นะครับ อันนี้เป็นฝานะฝาแบบเปิดขึ้นอย่างนี้นะครับไม่สามารถยกออกได้นะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเห็นเป็นลายสีเทาดำเนาะ นี่ พอเปิดมาอย่างนี้นะครับก็จะเขียนอะไรเอ่ย นี่นะเขียนอย่างนี้นะ โอเค ส่วนข้างหนึ่งนะครับ ก็ ลาเบลนะครับ จะเขียนว่าอะไรเอ่ย Nike Cortez SP นะครับตัวนี้เป็นไซส์8นะ ด้านฝากล่องนะครับด้านบนเป็นอย่างนี้นะ ก็จะมีแบบโลโก้ของเขาอย่างนี้นะนี่หมุนหมุนอยู่นะครับ เปิดกล่องกันมานะครับ ก็จะมีกระดาษ ตัวนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะ ก็จะมีกระดาษ2ชั้นนะอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับส่วนรองเท้านี่เลยสีนี้ บางคนก็จะมองว่าเอ๊ะรองเท้านี่มันเป็น สีผู้หญิงหรือเปล่าที่จริงไม่ใช่นะครับมันเป็นยูนิเซ็กนะในรองเท้าคู่นี้นะครับ มาดูกระดาษตัวนี้กันเนาะว่าเป็นยังไง นี่นะครับ เป็นอย่างนี้นะ ก็น่าจะ พูดเกี่ยวกับ Nike Cortez นะครับตัวนี้นะ ซึ่ง ในก่อนหน้าเนี่ยคือลักษณะปกติของเขามันก็จะเป็นรูปทรงอย่างนี้นะ เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ เก่าๆอ่ะ เป็น ยังไงอ่ะรองเท้าแบบ รุ่น เหมือนโบราณโบราณหน่อยนะ แล้วคราวนี้เขากลับมา ดีไซน์ใหม่ โดย Union เนี่ยผมว่ารองเท้าคู่นี้มันดูแปลกตานะครับแปลกตาไป จากเมื่อก่อนเยอะเลยจากที่มันเป็นทรงแบบเดิมๆเก่าๆนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ารองเท้าคู่นี้มันสวยยังไงนะครับ ดูข้างขวากันก่อนนะครับ ตัวนี้นะวัสดุนะครับก็จะเป็นหนังกลับ กับเป็นผ้าตัวนี้จะเป็นผ้านะครับ ก็จะเห็นสวุตนะครับที่เป็นสีชมพู แล้วก็หนังกลับที่มันเป็นสีแบบน้ำตาลนะครับ แล้วก็จะมีผ้าเนาะที่เป็นสีครีมกับตัดสีฟ้า ดูกันใกล้นะครับวัสดุเขานะ เห็นไหมหนังกลับนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย สวยมาก ส่วนผ้านะครับ นี่ ไล่มานะครับ เจอสวุตเนาะสวุตก็จะเป็นหนังกลับนะครับ นี่ upper เขาก็จะตัดกับผ้านะ ผ้ากับหนังกลับนะครับ ตัดกัน ในลักษณะแบบนี้ ส่วน midsole midsole นะครับ midsole นี่ก็เหมือนจะเป็นวัสดุรีไซเคิลเนาะ เหมือนกับฟองน้ำอ่ะเนี่ย ส่วนด้านหน้านะครับ มันจะเป็นตัวนี้นะเหมือนยางเนี่ย รอบด้านหน้านี้นะครับคือกันด้านหน้าหัวรองเท้าอยู่ นี่นะครับ ก็ถ้ามองด้านบนนะ คือก็จะเป็นหนังกลับหมดเลย ไล่ขึ้นมานะครับ ตัวไอ้แพดรูเชือกผูกรองเท้า เขาก็จะมีแบบสีชมพู กับสีน้ำตาล สีชมพูเนี่ยก็จะคุม3รูแรกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีป้ายนะครับเขียนว่า Cortez 72เนาะ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเชือกผูกรองเท้าตัวที่ติดรองเท้ามาเนี่ยจะเป็นสีชมพูกับสีครีม ส่วนลิ้นรองเท้าด้านในนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอดูนิดนึง ก็จะเป็นผ้านะครับ เป็นผ้าสีครีมนะ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ส่วน รูเชือกรองเท้าสี่รูสุดท้ายจะเป็นหนังกลับ ก็จะมีจุดเด่นเห็นไหมที่เป็นหยัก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 นะครับที่เขาทำนะ ตรงนี้ลืมให้ดูไปก็จะมีป้ายนะครับ UN กับ LA นะก็คือ Union แล้วก็ Los Angeles นะครับ ส่วน ลิ้นรองเท้านะครับเป็นลักษณะแบบเปิดนะ ก็จะเป็นเหมือนนุ่มๆฟองน้ำอยู่ด้านในนะครับ ตรงปลายด้านบนเนี่ยก็จะปิดด้วย เป็นป้ายสีชมพูเนาะแล้วก็มีสวุตสีขาวนะครับเขียน Union สีฟ้าอยู่ ส่วนฝั่งด้านในนะครับ ก็จะคล้ายกับฝั่งด้านนอกนะในลักษณะ ก็คือผ้าตัวนี้เหมือนจะเป็นลายสุ่ม คือ มันจะไม่เหมือนกันนะครับลายมันจะไม่ตรงกันเนาะ แต่วัสดุที่ใช้นะครับคือวัสดุเดียวกัน ผมคิดว่าคนที่ซื้อ รองเท้ารุ่นนี้นะ คิดว่าลายผ้าที่ได้นะ อาจจะไม่เหมือนกับคนอื่นที่ซื้อนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่บนสุดก็จะมีโลโก้ของ Union อยู่ เปิดขึ้นมานะครับเป็น Nike นะครับ พื้นรองเท้านะครับ มาในสีน้ำตาลล้วน ผมตีเป็นน้ำตาลนะน้ำตาลอ่อนๆเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนวัสดุรีไซเคิลนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเขียนว่า Nike อยู่ ในรุ่นนี้ก็จะมีเชือกผูกรองเท้ามาให้เดี๋ยวค่อยดูกันนะว่าเชือกผูกรองเท้าอีกสีหนึ่งเป็นยังไงนะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับเราจะเห็นว่าลายมันจะแตกต่างกันนิดๆนะครับนี่เห็นไหม ก็คือผ้าตัวนี้มันไม่ได้เป็น ลายเดียวกันแน่นอนนะครับทั้งสองข้าง ก็เหมือนจะสุ่มมา ส่วนจุดอื่นนะมันจะเหมือนกันนะครับเราจะเห็นว่าเห็นไหมมันจะมีเหมือนลุงๆอยู่ตรงนี้มาด้วย ด้านบนอะไรเหมือนกันนะครับ ลิ้นรองเท้าเหมือนกันทุกอย่าง เห็นไหมอันนี้คือฝั่งด้านในจะมีลวดลายนี้ ที่มันแตกต่างกับเมื่อกี้ นี่เห็นไหมครับ จะแตกต่างกันนะ ผมก็เลยคิดว่าแต่ละคู่ที่คุณจะได้เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนใครนะ เท่าที่ดู ในลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านหลังเหมือนกันนะครับ Nike เหมือนกันเนาะ โอเคเรามาดู insole กันสักหน่อยนะครับกับหลังลิ้นรองเท้าของตัวนี้นะ ลิ้นรองเท้านะครับ จะเป็นอย่างนี้นะก็คือเป็นลักษณะแบบเปิดเนาะไม่มีการเย็บปิดนะครับแล้วก็ตัวแท็กด้านในจะเป็นอย่างนี้นี่เลย ส่วนด้านหลังลิ้นรองเท้าตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุเป็นหนังนะครับ ส่วน insole นะก็จะมาในลักษณะแบบนี้เหมือน ใช้จุกก๊อกนะ เนาะก็น่าจะเป็นก๊อกนะครับแล้วก็มีสกรีนว่า Union แล้วก็มีโลโก้ของ มี swoosh อยู่ นะครับอันนี้เป็นไซส์ 8 รองเท้าคู่นี้ผลิตที่อินโดนีเซียนะครับ ภายในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็สองข้างเหมือนกันนะครับ เรามาดูอีกอย่างหนึ่งที่เขาให้มาก็คือเชือกผูกรองเท้านั่นเอง มันคือสีเขียวอ่อนนะครับนี่ ก็เปลี่ยน ก็สวยอีกอย่างนะครับตัวนี้นะ ใครชอบไม่ชอบสีชมพูก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวได้นะครับ สีชมพูมันอาจจะหวานไม่น้อยอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะ อ๋อดูปลายเชือกผูกรองเท้ากันสักหน่อยปลายเชือกผูกรองเท้านะมาอย่างนี้เลยแหลมๆอย่างนี้เลย ไม่มีลวดลายอะไรนะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดู on feet กันครับว่ารองเท้าคู่นี้ สวยยังไงนะครับ ก็จากที่ได้ทำการสวมใส่นะครับ รู้สึกว่ารองเท้ามีน้ำหนักค่อนข้างจะเบาจริงๆนะครับ แล้วก็สวมใส่สบายเนาะรองเท้าคู่นี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 130 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ถ้าใครอยากได้นะก็ลองไปตามดูนะครับ ที่ไทยก็น่าจะลงไปแล้วเหมือนกันเนาะตัวนี้ผมว่ามันเป็นอีกงานหนึ่งนะที่ควรเก็บ ถ้าใครเห็นงานเก่าๆของ Nike Cortez นะ ก็อาจจะมองว่าธรรมดานะครับ แต่ตัวนี้เขาเหมือนจับตัวนั้นนะมาดีไซน์ใหม่ ถือว่าดีไซน์ใหม่เกือบทั้งหมดก็ว่าได้นะครับ ในตัวนี้นะ ก็ลองไปเทียบกันดูนะ ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ